สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ UNBOX กันอีกเช่นเคยนะก็หลังจากที่ UNBOX คุโรโกะโนบาสเกตไปเนาะก็คลิปที่แล้ว วันนี้เราก็เลยมา UNBOX เรื่องนี้นั่นเองนะก็หลายๆคนอาจจะเห็นจากปกคลิปอยู่แล้วนะก็คือเรื่องจูจูสึไคเซ็นเล่มที่0นั่นเองเนาะก็เป็นเล่มของโอโคสุยูตะนั่นเองนะก็เราอาจจะอ่านชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยนะก็คือเราก็ไม่ได้แบบติ่งเรื่องนี้อะไรขนาดนั้นนะก็เราก็อ่านแล้วเราก็แบบงงๆนิดนึงนะแต่ตอนเราดูอนิเมะเราก็งงๆนิดนึงเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็สนุกดีนะก็เลย ก็ภาพสวยนั่นแหละเพราะสตูดิโอที่ทำก็เป็นแมปป้าเนาะก็คือประเทศของประเทศญี่ปุ่นน่ะหรือประเทศอื่นๆเขามีเล่มศูนย์มาตั้งนานแล้วนะของไทยเราเพิ่งมาทำนะก็นั่นแหละทำช้ามากนะก็แล้วก็กำลังจะมี The Movie ด้วยนะของเรื่องของเล่มศูนย์เนี่ยแหละนะก็ซึ่งเราก็ต้องมาอ่านก่อนที่จะไปดูนะโอเคพูดมากแล้วเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่าเนาะก็โอเคแกะกันเลย ประมาณนี้นะก็เขาก็แพ็คมาแบบเรียบง่ายมากนะแบบแบนๆนะก็เล่มมันก็จะบางๆแบนๆนิดนึงนะก็โอเคเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่าเนาะก็โอเคแล้วก็แกะแบบ <laughs> แกะแบบไม่ดีนะ <laughs> แกะแบบรุนแรง โอเคก็ประมาณนี้นะนี่ก็เล่มก็ประมาณนี้เรื่องนี้เราก็จะอ่านนะเล่มนี้ก็ซึ่ง คือเราเหมือนเห็นของใครนี่แหละเหมือนเราเห็นใน TikTok อ่ะเขาได้แบบมันแบบซีลแบบสุญญากาศอ่ะไม่รู้ว่ามันมีไหมแบบนั้นอ่ะนะหรือว่ามันเป็นแบบนี้ทุกคนแต่ว่าเหมือนเราเห็นผ่านๆนะเนาะเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่าเนาะก็จริงๆก็อยากแบบใส่ซิปไว้แบบไม่อ่านแต่ก็ซื้อมาก็อ่านหน่อยดีกว่านะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะนี่โอ้โหปกสีแดงเดี๋ยวเช็คตำหนิก่อนไม่มีนะไม่น่ามีนะนี่ ไม่มีตำหนิอะไรนะนี่นะโอโคสึยูตะใช่ไหมก็น่าจะใช่แหละ ก็เป็นเรื่องราวของก่อนพวกของยูจิเมงุมิอะไรประมาณนี้เนาะก็ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากหรอกไอคนนี้เขาบอกว่าฝีมือใกล้เคียงกับโกโจที่สุดนั่นแหละก็โอเคประมาณนี้เนาะซึ่งเราก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้อะไรมากนะก็มีตำหนิด้วย มีตรงนี้นะไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่านะก็เราซื้อเล่ม8มานะเราไม่ได้ซื้อเล่ม1ถึง3อะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าเราดูอนิเมะเนาะก็ดูอนิเมะจบไปแล้วแหละก็แล้วก็ไม่ได้ซื้อเล่มต่อด้วยนะเพราะว่าเล่ม8ยังไม่ได้อ่านเลยอ่านไปนิดเดียวมันงงๆนิดนึงนะเพราะว่าเขาแปลไม่ค่อยดีนะนั่นแหละ <laughs> โอเคนี่นะก็เรามาดูกันเลยดีกว่านะ นี่ก็เป็นพระเอกของเรานะอันนี้ก็เป็นน่าจะใช่นะอาจารย์โกโจซึ่งทำไมเขา อันนี้น่าจะยังไม่ได้ภาพปิดตามั้งนะน่าจะก่อนเนาะก็โอเคนี่ก็ อันนี้ก็อินุมาคิน่าจะอ่านว่าอินุมากินั่นแหละนะในชื่อเรื่องเนาะก็นี่อันนี้ก็ฟูชิงุโระนะ อันนี้ก็อิตาโดริโอเคนี่ก็จะเป็นพวกแบบแพนด้าอะไรอย่างนี้นะก็โอเค พวกแบบรุ่นพี่ปี2เนาะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันแล้วก็โอเค ซึ่งเราก็อ่านไหมก็เดี๋ยวอ่านนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้จะอ่านตอนไหนเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะคือบอกเลยนะช่วงนี้เนี่ยเราดูเรื่อง Hunter x Hunter นั่นเองนะก็ Hunter x Hunter เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่เราดูแบบ ยาวแบบเกิน80ตอนอะ <laughs> นั่นแหละเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูอนิเมะหรือดูอะไรที่มันยาวๆเท่าไหร่มันแบบไม่ชอบดูอะเราดู One Piece นะดูไปได้แบบ60ตอนเองนะแต่ว่า Hunter x Hunter เนี่ยเราดูได้เกือบ90ตอนแล้วนะก็กะจะดูให้จบนั่นแหละนะก็ Hunter x Hunter ก็สนุกนะทุกคนก็ตอนนี้ก็ที่เราดูอยู่ก็เป็นเกี่ยวกับไอ้มดอ่ะนั่นแหละไอ้ตอนมดนั่นแหละมาเคล่าแอนอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเราก็จำชื่อไม่ได้นะก็นั่นแหละแต่ว่าก็สนุกดีนะก็โอเคอ่ะนอกเรื่องไปไกลแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราซื้อมาในวันนี้นะก็ นี่ นี่นะประมาณนี้โอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะก็เราก็จะไม่ได้บอกเรื่องคร่าวๆนะเพราะเราไม่ได้อ่านแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะแล้วก็ยังไม่ได้จะอ่านตอนนี้หรอกนะแต่ก็นั่นแหละโอเค ก็โอเคเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก็โอเคพูดเยอะเหลือเกินโอเคเนี่ยโอเคบ๊ายบายนะ